นักว่ายน้ำจาก 14 ประเทศค่ะ เข้าไปร่วมกิจกรรมว่ายน้ำข้ามเลสาบโชว์อัตลักษณ์ชุมชนตำบลหัวเขาอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งนักว่ายน้ำซึ่งเดินทางมาจาก 14 ประเทศจำนวนว่า 200 คนนะคะ มารวมกิจกรรมว่ายน้ำข้ามเลสาบ ซึ่งแหลกว่าเนี่ยนายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้เป็นประธานเปิดพร้อมกับกล่าวต้อนรับคณะนักว่ายน้ำนะคะ ที่บริเวณโรงสีแดงถนนนครนอกอำเภอเมืองสงขลาซึ่งกิจกรรมว่ายน้ำข้ามเลสาบเนี่ยเป็นลากูนแห่งเดียวของไทย ได้รับความสนใจจากนักว่ายน้ำที่ต้องการสร้างความภูมิใจในการว่ายน้ำข้ามเลสาบสงขลามุ่งหมายเพื่อจะสื่อถึงอัตลักษณ์ของชุมชนตำบลหัวเขา แล้วก็เป็นการกระตุ้นสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแหล่งน้ำทะเลสาบสงขลาลดละเลิกขยะแล้วก็สิ่งปฏิกูลลงไปในแหล่งน้ำค่ะ
นอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเมืองสงขลาโดยการนำเอากีฬาว่ายน้ำนี่แหละค่ะซึ่งกำลังได้รับความนิยมนะคะให้เข้ามาเป็นแม่เหล็กในการเดินเชิญชวนให้เกิดกระแสการท่องเที่ยวค่ะโดยใช้นโยบายการส่งเสริมการออกกำลังกายควบคู่กับการท่องเที่ยวค่ะพี่โอและอีกทางยังเป็นการแสดงเชิงสัญลักษณ์ที่ดีนะให้พี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะได้หันมาใส่ใจการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรอบๆเลสาบสงขลาอีกด้วยค่ะ
อืม นี่บรรยากาศนะคะหลายคนก็อย่างที่บอกว่าจะได้รวมกันสร้างความภาคภูมิใจในการ
ใช่ค่ะ
ว่ายน้ำข้ามเลสาบสงขลานั่นเองนะคะ